ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนจะเห็นได้ว่าเป็นจังหวะของชาวราศีสิงห์ที่มีมุมที่จะขยับขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงดวงจากร้ายกลายดีด้วยดาวพักถึงสี่ดวงในวิถีจึงเป็นจังหวะที่รอรีให้เราได้ปฏิบัติตนในการตั้งหลักตั้งจังหวะที่จะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่จะไม่ทำอะไรผิดศีลผิดธรรมแล้วน้อมนำการทำตนให้ประสบความสำเร็จคุณสามารถเบรกสิ่งที่ผิดเริ่มสิ่งที่ใหม่จากนี้เป็นต้นไปจะสำเร็จทุกประการฟันธง คือราศีสิงห์เนี่ยเสาราหูจรเล็งเนี่ยก็หนักมันใครที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยไปผิดศีลผิดธรรมไปมีลูกมีภรรยามีสามีนอกสมรสแล้วก็ไปขัดกับสิ่งที่สมรสคือมีผัวมีเมียอยู่แล้วนะไปมีคนอื่นซ่อนซุกเข้ามาเนี่ยซึ่งซึ่งไอ้พวกปกติเนี่ยในสิบสองราศีตอนนี้ถ้าเกิดราศีที่จะพลาดที่สุดก็คือราศีสิงห์มันเลยปวดกระบาลมันเลยมีปัญหาเพราะตัณหาตัวเดียวแล้วมันก็พลอยทำให้มัวหมองไปทุกเรื่องคุณก็ต้องไปแก้แล้วอันที่มันผิดคุณก็รู้อยู่กับใจตน ใครทำใครก็รู้เพราะนั้นคุณก็เลยมีไฟเผาใจตนให้เกิดความตึงเครียดและกดดันนั่นเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยมันมีแรงกดดันในหลายประการเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยต้องดูนะดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยคือดาวศุกร์ตรงนี้จรเป็นปทุมเกณฑ์จรเป็นเกษตราธิบดีมันก็ให้คุณวิเศษในเรื่องของเมตตามหานิยมดาวศุกร์โยกหน้าแล้วก็จะโยกหน้าอยู่ตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนแล้วเสริฐด้วยแปลว่าไอ้ดาวกัมมะเสริฐแปลว่าโอกาสใหม่ๆในการงานมันจะเกิดให้เกิดการขยับขยายเกิดการติดต่อก็แปลว่าตอนนี้ราศีสิงห์มันมีโอกาสแต่คุณมีอะไรหรือเปล่าคุณมีอะไรในศักยภาพในความเป็นตนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนที่มีอะไรในความเป็นตนย่อมมีโอกาสมีแนวทางต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมีมุมที่เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่จะประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นแปลว่าราศีสิงห์สี่พฤศจิกายนจนถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จจะมีโอกาสจะมีความเจริญจะมีการขยับขยายจะมีการคอนแทคติดต่อประสานเจรจาเรื่องการงานให้ขยับขยายเจริญรุ่งเรืองเดิดโดดเด่น ชัดเจนเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์จรมันมาจากนี้อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแค่แท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยศุกร์สามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนาแปลว่าโอกาสเจริญจรมันมาปรากฏแล้วโดยเฉพาะตั้งแต่สี่พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปจนถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนคุณนัดหมายพบปะเจรจาติดต่อการงานขยับขยายแน่นอนเพราะดาวนี้มันมาจากเรือนกัมมะก็มีความสุขความเจริญการการขยับขยายการสมัครงานแล้วได้งานก่อนสมัครงานก่อนติดต่อกับใครเจรจาความกับใครต้องทำไงใช้สีผึ้งฟันธงสีผึ้งฟันธงหุงกวนได้ว่านมหามงคลร้อยแปดครบตามสูตรตำรา หุงด้วยน้ำมันมะพร้าวที่หุงกวนเองโดยการเรียนรู้พัฒนาหุงกวนได้ใช้เทียนจากทุ่งไหหินอันเป็นเทียนมาจากรังผึ้งต้มเป็นแสนๆลังไม่ใช่เกิดจากวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสุดยอดสีผึ้งรวมแบบฟันธงราคา มิตรภาพหลักร้อยบาทก็มีนี่ชุดนี้หรือจะเป็นชุดตลับโลหะเป็นตลับมาตรฐานรวบรวมสีพึ่งครูบาอาจารย์อีกหลายร้อยเกจิครูบาอาจารย์ที่สร้างไว้ในอดีตทุกภาคประเทศไทยและเป็นพิธีหกภาคต้องมีสีปากให้เป็นมหามงคลติดต่อรายดีแอดรูปากต่อมาเรื่องการเงินสภาพดาวการเงินคือดาวพุธก่อนดาวพุธคือดาวการเงินเนี่ยดาวพุธโคจรเริ่มวิปริตมันแปลว่าราศีสิงห์มีเรื่องของการเงินและรายได้มันแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยาสิบเอ็ดกันยาพุธเสริฐแปลว่าการเงินคุณดีในเดือนกันยาพอตุลาที่ผ่านมาจนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยวิปริตแล้วพุธเดินวิปริตแปลว่าเดินหน้าถอยหลังไม่ปกติเดือนกันยาชาวราศีสิงห์สภาพคล่องทางการเงินดีไหมตลอดทั้งเดือนกันยายนพอประมาณเดือนตุลาพิการเริ่มแปรปรวนไหมอ่าแปรปรวนถ้าแปรปรวนแปลว่าดวงนั้นแม่นและใช่เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณที่เกิดในราศีสิงห์นั้นมีองค์ประกอบของดวงชะตาที่มีเกณฑ์ต้องบริหารเรื่องการเงินด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทแล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณโดนคดีความคุณถูกใส่ร้ายใส่ความคุณมีปัญหาคุณก็ต้องใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์นับพันพันพิธีผสมน้ำอาบตัวคุณต้องมีสิ่งนี้คุณต้องมีน้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์นับพันพิธีอาบตัวอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดเปิดน้ำจากก๊อกใส่ขันขันหนึ่งใส่น้ำอบคันธมาศไปสามหยดและอธิษฐานอาบตัวก็จะได้ล้างอัปมงคลเสริมบุญราศีตามโบราณและไปหาต้นไม้ชนิดหนึ่งมาปลูกในบ้านถ้าโดนคดีความต้นว่านธรณีสารหรือต้นธรณีสารส่วนเรื่องกฎหมายก็ไปปรึกษาทนายความเอานะจ๊ะนั้นเรื่องการเงินมันจะแปรปรวนบริหารเรื่องการเงินให้ดี อย่าประมาทในเดือนพฤศจิกายนนี้แนะนำวิธีการแล้วนะ เรื่องของความรักและครอบครัวสำหรับชาวราศีสิงห์ราศีสิงห์มันจะมีปัญหามากนะคู่ครองความรักหุ้นส่วนมันจะไม่ลงล็อกไม่ลงตัวแม้ว่ารักกันแทบขาดใจก็มีปัญหาดังนั้นคุณที่เกิดในราศีสิงห์ถ้าเกิดเป็นโสดเนี่ยคุณอย่าพยายามแต่งงานเรียนรู้กันให้มากที่สุดคุณจะได้เจอคนหรือได้เจอเรื่องราวที่ได้คุณไม่รู้จากคนที่คุณรักและคุณก็จะเปลี่ยนใจแล้วถ้าเปลี่ยนใจบนเวลานี้ยังพอทันนะถ้าเกิดมีครอบครัวไปแล้วคุณจะลุงตุงนางมากโดยเฉพาะใครที่มีความรักแบบซ่อนเร้นผิดศีลข้อสามวิปริตเลยจะแปรปรวนมากคุณก็ไปแก้ไขกันเองก็แล้วกันมันเป็นสภาวะของการที่มีเสากับราหูเล็งชะตาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจหรอกเรื่องความรักหรือหุ้นส่วนเอางี้จะทำเรื่องการมีหุ้นส่วนกับใครก็ เอ็ม โอ ยู กันให้ชัดขจัดปัญหาทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าบางคนก็มีปัญหาอะไรปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ระบบกล้ามเนื้อมีปัญหาเพราะดาวเสาร์เล็งชะตาคุณก็ต้องนึกถึงอะไรกายภาพบำบัด แล้วถ้าเกิดจะผ่อนคลายในยามราตรีการไม่รู้จะไปหาหมอกายภาพที่ไหนก็ต้องนึกถึง เอส โอ เอส ฟาแพด เอส โอ เอส ฟาแพด ติดแน่นแปะง่ายคลายปวดหาซื้อได้ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้คนเกิดราศีสิงห์มันปวดเมื่อยมีปัญหา เรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อเอาละครับก็ผ่านไปสำหรับชาวราศีสิงห์ สิ่งที่จะเป็นสิ่งที่แก้ดวงชะตาตามหลักโบราณนานมา ในมุมอย่างนี้นะคุณต้องหามงคลพระราหูผู้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีเป็นมงคลวัตถุเทพและเครื่องรางอย่างหนึ่ง คือโลหะก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ หรือทำด้วยสิ่งเป็นโบราณประเพณีที่ทำมาเช่นกะลา นวโลหะ เนี่ย ถ้ากะลาก็หลวงพ่อน้อยก็แพงหน่อย องค์ละเป็นหลักล้านหลวงพ่อปิ่นก็หลายแสน วัดศรีสะทอง แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระราหูเต็มองค์ทรงครุฑเนื้อมวลสารหล่อพระราหูนวโรหะก็รุ่นนี้ทั้งหลังดวงดีและหลังยันดวงชะตาติดต่อที่รายดีแอดวิรูปักครับ